真假如梦，心迷茫。你是我，我是你，情难藏。世间幻术如流光，尘俗与道谁主张？
บทกวีผีเสื้อฝัน ท่านจ้วงจื่อ จริงเท็จหรือเพียงฝันไปใจสับสน เธอคือฉัน ฉันคือเธอชักระคน โลกเล่นกลโลกิยะ โลกุตตรธรรม
เต๋าคือเต๋า นามประเสริฐเกิดเรียกฐาน ตามตำนานเต๋าเล่าจื้อจ้วงจื่อเขียน เกิดปรัชญาวิชาเต๋าลูกเล่าเรียน ทุกสิ่งเคลื่อนตามวิถีเต๋าชี้ทาง เต๋าลื่นไหลไปสู่เต๋อเธอรู้ไหม ทุกสิ่งในธรรมชาติมากวิถี ดุจดังมรรคเป็นคู่แฝดแปดวิธี พุทธองค์ชี้มีพุทธประดับใจ หลักอูเว่ยในคัมภีร์มีกล่าวไว้ การกิจใดไหลตามน้ำห้ามขัดขวาง ปล่อยไหลตามทางนาทีมีหนทาง ไม่เร่งสร้างธรรมชาติล้วนครบถ้วนมี อูเว่ยนี้เทียบให้ดีวิถีพุทธ เปรียบตรงจุดจิตตื่นรู้ดูจิตหลง ดูอย่างเดียวไม่ข้องเกี่ยวพาเลี้ยวลง เห็นตามตรงธรรมชาติคิดจิตรู้ทัน หยินและหยางสองคำนี้มีเป็นคู่ พุทธเต๋าดูคู่คำนี้มีสหาย ต้องพ้นไปสองคู่นี้อย่าเสียดาย พ้นให้ได้โลกธรรมแปดคู่แฝดกัน เมื่อพ้นไปสองคู่นี้มีไม่สน หักค่ายกลพ้นโลกีมีสุขสม ดังผีเสื้อบินสนุกสุขอุดม เพิดอารมณ์จ้วงจื่อแจ้งแสงพุทธา
真假如梦，心迷茫。你是我，我是你，情难藏。世间幻术如流光，尘俗与道谁主张？
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากๆค่ะ เป็นแนวคิดจากบทกลอนที่พยายามจะเชื่อมโยงสองปรัชญาใหญ่ของตะวันออกเข้าด้วยกัน
ครับผม
ก็คือศาสนาพุทธกับลัทธิเต๋าค่ะ
น่าสนใจมากครับ พุทธกับเต๋า
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้คือบทกลอนชื่อ พุทธและเต๋าเราคือหนึ่งเดียว อันนี้มาจากช่อง YouTube RuuLaa แจ้งเจริญนะคะ คือบทกลอนนี้ไม่ได้แค่บอกว่าคล้ายกันเฉยๆนะแต่ชี้ให้เห็นเลยว่าหลักการสำคัญเนี่ยมันสอดคล้องกันยังไงบ้าง
ครับ
แล้วที่แบบว่าดึงดูดใจตั้งแต่แรกเลยคือเขาเริ่มด้วยเรื่องคลาสสิกเลยค่ะ
อือฮึเรื่องอะไรครับ
เรื่องผีเสื้อในฝันของจ้วงจื่อนะคะ เป็นปมที่แบบน่าสนใจมากในการจะเริ่มแกะรอยความสัมพันธ์นี้
อ๋อครับ เรื่องผีเสื้อของจ้วงจื่อ นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะมันกระตุ้นคำถามพื้นฐานเลย เกี่ยวกับความจริง ตัวตนอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาสำรวจกันนะคะว่า บทกลอนนี้เนี่ยเขาเชื่อมโยงพุทธกับเต๋ายังไง ผ่านเรื่องของจ้วงจื่อ อะไรคือจุดร่วมที่เขาเน้น แล้วมันจะพาเราไปเข้าใจเรื่องความสุขที่แท้จริงอย่างที่ชื่อบทกลอนบอกไว้ได้ยังไงบ้าง
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ นะครับ เพราะว่าถ้ามองเผินๆเนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่าพุทธกับเต่าก็มีรายละเอียดที่ต่างกันพอสมควรนะ
ค่ะค่ะ
แต่บทกลอนนี้พยายามจะดึงเอาแก่น หรือสาระสำคัญที่อาจจะร่วมกันออกมา โดยใช้เรื่องผีเสื้อของจ้วงจื่อ เป็นเหมือนสะพานเชื่อม ซึ่งเรื่องนี้เองก็ทรงพลังมากนะ ในการทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองว่า อะไรจริงอะไรลวงกันแน่
ใช่เลยค่ะ บทกลอนเปิดมาด้วยท่อนที่ว่า ผีเสื้อฝัน ท่านจ้วงจื่อ จริงเท็จหรือ เพียงฝันไปใจสับสน เธอคือฉัน ฉันคือเธอ ชักระคน
อืม
คือตรงนี้เป็นภาพเลย จ้วงจื่อตื่นมาหลังจากฝันว่าเป็นผีเสื้อ แล้วก็งง งงมากๆว่า ตกลงฉันเป็นจ้วงจื่อที่ฝัน หรือฉันเป็นผีเสื้อที่กำลังฝันอยู่กันแน่
ครับไอความสับสนตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่อาการงงเงี่ยหลังตื่นนอนธรรมดานะครับ
ค่ะ
แต่มันไปแตะคำถามที่ลึกมากทางปรัชญาเลยว่า อะไรคือความจริง อะไรคือมายา ตัวตนที่เราคิดว่าเราเป็นอยู่เนี่ย มันแน่แค่ไหน ซึ่งบทกลอนเนี่ยก็เชื่อมโยงสภาวะนี้เข้ากับการแยกแยะระหว่างสิ่งที่เรียกว่าโลกิยะ
โลกียะ
ครับ คือสภาวะทางโลกที่มันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความยึดติด การปรุงแต่งต่างๆ กับโลกุตรธรรมในทางพุทธ
อ๋อ โลกุตรธรรมก็คือสภาวะที่อยู่เหนือโลก เหนือการปรุงแต่งพวกนั้น
ถูกต้องครับ สภาวะที่พ้นไปแล้ว
แล้วในบทกลอนมีบอกใบ้ไหมคะว่า การที่เราเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างพุทธกับเต๋าเนี่ย มันจะช่วยให้จ้วงจือหายสับสนได้ยังไง หรือว่าเป็นแค่การตั้งคำถามเฉยๆคะ
คือบทกลอนไม่ได้ให้คำตอบแบบฟันธงนะครับ แต่เหมือนกับชี้ทางมากกว่า ว่าการทำความเข้าใจความสอดคล้องกันของหลักการทั้งสองปรัชญานี้นะครับ
ค่ะ
มันจะนำทางไปสู่คำตอบได้ หรืออย่างน้อยก็ช่วยคลี่คลายปมในใจของจ้วงจือได้ ซึ่งบทกลอนก็จะขยายความต่อไปยังหลักการอื่น ๆ ของเต๋าเพื่อเอามาเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้น
อย่างเรื่องเต๋าเองบทกลอนก็พูดถึงนะคะ เต๋าคือเต๋านามประเสริฐเกิดเรียกขาน ตามตำนานเต๋าเล่าจื้อจ้วงจื่อเขียน เกิดปรัชญาวิชาเต่าลูกเต้าเรียน ทุกสิ่งเคลื่อนตามวิธีเต่าชี้ทาง อันนี้เหมือนเป็นการปูพื้นเรื่องเต๋าก่อนเลย
ใช่ครับ เป็นการบอกว่าเต๋าในความหมายนี้ก็คือหนทาง หรือวิถีของจักรวาลของธรรมชาติ เป็นหลักการพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่าง
อือหือ
แต่บทกลอนก็ไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ ยังพูดถึงเต๋อด้วย
เต๋อ
ครับ ในท่อนที่ว่าเต๋าลื่นไหลไปสู่เต๋อเธอรู้ไหม ทุกสิ่งในธรรมชาติบาทวิถีคำว่าเต๋อเนี่ยมักจะอธิบายว่าเป็นเหมือนคุณสมบัติ หรือคุณธรรม หรือพลังที่มันแสดงออกมาจากการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับเต๋า
อ๋อ เหมือนเป็นภาคปฏิบัติของการเข้าใจเตาอะคะ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ เป็นการแสดงออกของเต๋าในชีวิตจริง
การอธิบายเต๋ากับเต๋อแบบนี้ก็น่าสนใจดีค่ะ แล้วจุดที่บทกลอนเริ่มเชื่อมโยงกับพุทธศาสนาชัดๆ เลยคือตรงไหนคะ
จุดเชื่อมโยงที่ผมว่าชัดเจนและก็น่าทึ่งมาก อยู่ในท่อนถัดมาเลยครับ ที่บอกว่าเต๋อนั้นดุจดังมากเป็นคู่แฝด8วิธี พุทธองค์ชี้มีพุทธประดับใจ
โห ดุจดั่งมรรคเป็นคู่แฝด8วิธีนี่คือเทียบเต๋อกับอริยมรรคมีองค์8ของทางพุทธเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เทียบกันตรงๆเลย
การใช้คำว่าคู่แฝดนี่ถือว่าแรงเหมือนกันนะคะ เหมือนกับจะบอกว่าเต๋อกับมรรคแปดนี่คือสิ่งเดียวกันในแก่นแท้เลย
ครับ ผมก็ตีความแบบนั้นนะ การใช้คำว่าคู่แฝดเนี่ย เหมือนผู้เขียนบทกลอนมองเห็นความคล้ายคลึงในระดับแก่นสารเลย ถึงแม้ว่ารายละเอียดของมรรคแต่ละข้ออย่างสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาไปจนครบ 8 เนี่ย
ค่ะ
กับการอธิบายเรื่องเต๋อในคัมภีร์เต่าเต็กเกง อาจจะใช้ภาษาหรือบริบทต่างกัน แต่บทกลอนนี้กำลังชี้ว่า เป้าหมายสุดท้ายหรือสาระสำคัญของการปฏิบัติตามเต๋อหรือตามมรรคเนี่ย มันคือการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ดีงาม สอดคล้องกับความจริงแท้ของธรรมชาติ หรือธรรมะเหมือนกันนั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือชี้ให้เห็นว่าถึงจะคนละชื่อ คนละภาษา แต่เส้นทางการปฏิบัติเพื่อชีวิตที่ดีงามจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะมีรากฐานเดียวกัน
ใช่ครับ
ทีนี้บทกลอนก็ยังพาเราไปดูแนวคิดสำคัญอีกอันของเต๋าเลยก็คือ หลักอูเหวย
ครับ อูเหวย
บทกลอนบอกว่า การกิจใดไหลตามน้ำห้ามขัดขวาง ปล่อยไหลตามหนทางมีนาทีทาง ไม่เร่งสร้าง ธรรมชาติล้วนครบถ้วนมีคำว่าอูเหวยนี่บางทีแปลว่า การไม่กระทำหรือการกระทำโดยไม่กระทำมันจะฟังดูย้อนแย้งนิดๆนะคะ
ใช่ครับคำแปลตรงตัวอาจจะทำให้สับสนได้ง่าย จริง ๆ แล้วอูเหวยเนี่ยไม่ได้แปลว่าให้นั่งเฉยๆ ไม่ทำอะไรเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่มันคือการกระทำที่มันปราศจากการฝืนธรรมชาติ ปราศจากความพยายามที่มาจากอัตตา หรือความอยากจะเข้าไปควบคุมจัดการทุกอย่างให้เป็นไปตามใจเรานะครับ
อ๋อ
มันคือการกระทำที่สอดคล้องลื่นไหลไปตามสถานการณ์ ตามเหตุปัจจัย เหมือนสายน้ำที่ไหลไปตามทางของมันเอง ไม่ใช่การพยายามไปสร้างเขื่อนกั้นไปฝืนเปลี่ยนทางน้ำ
ค่ะ เข้าใจภาพเลย
เป็นการกระทำที่ปล่อยวางเบาสบาย ซึ่งบ่อยครั้งมันนำไปสู่ผลที่ดีกว่าการดิ้นรนฝืนทำด้วยซ้ำไปครับ
การกระทำที่ไม่ฝืนธรรมชาติ แล้วตรงนี้บทกลอนเชื่อมโยงอู่เว่ยกับทางพุทธยังไงคะ
บทกลอนเปรียบเทียบไว้ได้น่าสนใจมากครับ ในท่อนที่ว่า อูเหวนี้เทียบให้ดี วิถีพุทธ เปรียบตรงจุด จิตตื่นรู้ ดูจิตหลง ดูอย่างเดียว ไม่เข้าเกี่ยว พาเลี้ยวลง เห็นตามตรง ธรรมชาติคิด จิตรู้ทัน
จิตตื่นรู้ดูจิตหลง ดูอย่างเดียว
ครับ ตรงนี้เป็นการเทียบอูเหวเข้ากับการปฏิบัติการเจริญสติ หรือการมีจิตตื่นรู้ในทางพุทธศาสนาเลยครับ
การเทียบอูเวกับการดูจิตหรือสติ โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันเทียบกันในแง่ไหน
ครับ ในมุมของบทกลอนเนี่ยการดูจิตหลง หรือการเฝ้าดู ความคิดอารมณ์ สภาวะต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในใจเรา โดยดูอย่างเดียวไม่เข้าเกี่ยว
ค่ะ
คือไม่เข้าไปตัดสิน ไม่เข้าไปพยายามกดข่มหรือไปปรุงแต่งต่อเติมความคิดนั้นๆ เป็นแค่ผู้รู้ผู้ดู สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเห็นตามความเป็นจริง
อือหือ
อ๋อการเจริญสติคือการยอมรับ แล้วก็รู้ทันธรรมชาติของจิตที่มันคิดปรุงแต่งไปเรื่อย โดยที่เราไม่ถูกความคิดพวกนั้นครอบงำ เหมือนปล่อยให้ความคิดมันไหลผ่านไป โดยไม่กระโดดลงไปเล่นกับมัน
ค่ะค่ะ
ซึ่งมันก็คล้ายๆกับแนวคิดอูเหวยที่ปล่อยให้สิ่งต่างๆ มันดำเนินไปตามครองลองของมัน โดยเราก็แค่กระทำเท่าที่จำเป็น และสอดคล้องกับสถานการณ์ ไม่ใช่การเข้าไปบงการหรือฝืนต้านกระแสธรรมชาติ ทั้งข้างนอกและข้างในใจเรา
อ๋อ พออธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ คือมันเป็นการไม่ฝืนทำในระดับการกระทำภายนอกที่เป็นอูเหวยในเต๋า และการทำงานภายในจิตใจคือสติในพุทธ ทั้งสองอย่างมันก็นำไปสู่ความสงบ และการไม่ตกเป็นทาสของความปรุงแต่งเหมือนกัน
ใช่ครับ เป็นการฝึกให้รู้เท่าทันธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติภายนอก หรือธรรมชาติของจิตใจเราเอง ซึ่งบทกลอนก็มองว่าเป็นหัวใจสำคัญที่พุทธและเต๋ามีร่วมกันอยู่นะครับ
และจากเรื่องอูเหวยกับสติ บทกลอนก็ยังพาเราไปดูแนวคิดเรื่องคู่ตรงข้าม ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์สำคัญของเต๋าเลย ก็คือหยินและหยางค่ะ
ครับผม หยินหยาง
บทกลอนบอกว่าหยินและหยางสองคำนี้มีเป็นคู่ อันนี้เราจะคุ้นๆกันดีนะคะ สัญลักษณ์วงกลม ขาวดำที่แทนด้านตรงข้ามของทุกสิ่ง อย่างมืดสว่าง ร้อนเย็น นิ่ง เคลื่อนไหว ชายหญิง อะไรแบบนี้ที่ต้องอยู่คู่กัน
ถูกต้องครับ แนวคิดเรื่องคู่ตรงข้ามหรือ duality เนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญในปรัชญาเต๋าเลย แต่ทั้งเต๋าและพุทธเองก็มองว่าการยึดติดอยู่กับคู่ใดคู่หนึ่ง หรือการมองโลกแบบแบ่งแยกเป็นขั้วตรงข้ามแบบสุดโต่งเนี่ยแหละที่เป็นปัญหา
อืม ค่ะ
เป็นที่มาของความขัดแย้งความทุกข์ บทกลอนก็เลยเชื่อมโยงประเด็นนี้ว่า พุทธเต๋าดูสองคำนี้มีสหาย ต้องพ้นไปสองคู่นี้อย่าเสียดาย พ้นให้ได้โลกธรรมแปดคู่แฝดกัน
การเชื่อมหยินหยางกับโลกธรรม8นี่ก็น่าสนใจอีกแล้วค่ะ โลกธรรม8ในทางพุทธก็คือเรื่องคู่คู่ที่เราเจอในชีวิตประจำวันเลยใช่ไหมคะ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศสรรเสริญนินทา แล้วก็สุขทุกข์
ใช่ครับ
บทกลอนกำลังบอกว่า การก้าวข้ามการยึดติดในหยินหยางกับการไม่หวั่นไหวไปกับโลกธรรม8เนี่ย มันเป็นเรื่องเดียวกันเหรอคะ
ในมุมของบทกลอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องทำนองเดียวกันครับ คือการก้าวข้ามความเป็นคู่ การไม่ไปยึดติดยินดีเมื่อได้ลาภยศสรรเสริญหรือความสุข
ค่ะ
แล้วก็ไม่ยึดติดยินร้าย เสียใจเมื่อต้องเสื่อมลาภเสื่อมยศ ถูกนินทาหรือเจอความทุกข์ การวางใจเป็นกลางได้ไม่แกว่งไปตามกระแสของโลกธรรม8เนี่ย ก็เทียบได้กับการไม่ยึดติดในขั้วใดขั้วหนึ่งของหยินหยาง
อ๋อ
การพ้นไปจากการมองโลกแบบแบ่งขั้วและยึดติดแบบนี้ ก็ถือเป็นหนทางสู่ความสงบภายในหรือการหลุดพ้นตามแนวทางของทั้งสองปรัชญาเลยครับ
หมายความว่าทั้งพุทธและเต๋าต่างก็สอนให้เรามองเห็นธรรมชาติของสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นของคู่กัน มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ไม่ต้องเข้าไปยึดมั่นถือมั่น เพื่อให้ใจเราเป็นอิสระ
ใช่ครับ นั่นคือแก่นสารที่บทกลอนพยายามจะสื่อเลย การมองเห็นความจริงตามที่มันเป็น โดยไม่ไปตัดสิน ไม่แบ่งแยก ไม่ยึดติด มันจะนำไปสู่อิสรภาพทางใจได้
แล้วทั้งหมดนี้เลยค่ะ ทั้งเรื่องเต๋าเต๋ออูเวย การก้าวข้ามหยินหยางและโลกธรรม มันย้อนกลับไปช่วยไขความกระจ่างให้จ้วงจื่อที่สับสนเรื่องตัวเองกับผีเสื้อในตอนแรกได้ยังไงคะ
บทกลอนมีบทสรุปที่รวบยอดได้ดีมากครับ ในท่อนสุดท้ายเลย ที่ว่า เมื่อพ้นไปสองคู่นี้ มีไม่สน หักค่ายกลพ้นโลกี มีสุขสม ดั่งผีเสื้อบินสนุกสุขอุดม เพลิดอารมณ์จ้วงจื่อแจ้งแสงพุทธา
เมื่อพ้นไปสองคู่นี้มีไม่สน อันนี้หมายถึงการก้าวข้ามการยึดติดในความเป็นคู่ที่เราเพิ่งคุยกันไป
ถูกต้องครับ เมื่อจ้วงจื่อเข้าใจหลักการ แล้วก็สามารถพ้นไปจากการยึดติดในคู่ตรงข้ามได้แล้ว เช่น จริงเท็จ ตัวชั้นผีเสื้อเนี่ย
ค่ะ
และสามารถหักค่ายกลพ้นโลกีคือก้าวข้ามความสับสน ความวุ่นวาย หรือมายาภาพต่างๆ ของโลกได้แล้ว เขาก็จะสามารถคลี่คลายความงุนงงสงสัย เกี่ยวกับตัวตนและความจริงที่เคยมีได้นั่นเองครับ
อ๋อ
สภาวะที่เข้าถึงได้นี้ มันคือสภาวะที่เป็นอิสระ สงบ และก็เต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริง ซึ่งบทกลอนก็เปรียบเทียบไว้กับผีเสื้อที่บินเล่นอย่างสนุกสนาน เพลิดเพลิน เป็นสุขอิสระเสรี
เหมือนผีเสื้อในฝันเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ถูกพันธนาการด้วยคำถามหรือความสับสนในใจอีกต่อไป มันคือการกลับคืนสู่ธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเอง
แล้ววลีสุดท้ายล่ะคะ ที่ว่า จ้วงจื่อแจ้งแสงพุทธา การใช้คำว่าแสงพุทธากับจ้วงจื่อ ซึ่งเป็นปราชญ์เต่าเนี่ย มันมีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่ไหมคะ
คำว่าแจ้งในที่นี้ก็หมายถึงความเข้าใจอันกระจ่างแจ้ง การตระหนักรู้ หรือสภาวะการตื่นรู้ enlightenment นั่นเองครับ
อ๋อ การตื่นรู้
การที่บทกลอนเลือกใช้คำว่าแสงพุทธา ซึ่งเป็นศัพท์ทางพุทธ มาเชื่อมโยงกับการตื่นรู้ของจ้งจื่อที่เป็นปราชญ์เต่าเนี่ย ผมคิดว่าเป็นจุดที่ตอกย้ำแนวคิดหลักของบทกลอนเลยนะ ที่ว่าพุทธและเต๋าเราคือหนึ่งเดียวได้ชัดเจนที่สุดเลย
ค่ะ
มันอาจจะสื่อความหมายว่า สภาวะแห่งการตื่นรู้ หรือความเข้าใจสูงสุดนั้นน่ะ มันเป็นสภาวะสากลที่เป็นเป้าหมายร่วมกันของทั้งสองเส้นทาง แม้ว่าจะใช้ชื่อเรียกหรือภาษาที่ต่างกันก็ตาม
อืมอืม
การเข้าถึงแสงสว่างแห่งปัญญาตรงนี้ ไม่ว่าจะเรียกว่าบรรลุธรรม หรือกลับคืนสู่เต๋าก็ตาม ล้วนแต่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริง อันเป็นจุดหมายปลายทางเดียวกัน ตามชื่อของบทกลอนเลยครับ
โห เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากเลยนะคะ จากความสับสนในความฝันของจ้วงจื่อ ผ่านการสำรวจ การเทียบเคียงหลักปรัชญาสำคัญสำคัญ ทั้งเต๋าเต๋อ อูเหว่ยการก้าวข้ามหลินหยาง โลกธรรม 8
ครับ
ไปเทียบกับมรรค8การเจริญสติ จนไปสู่บทสรุปที่จ้วงจื่อเข้าถึงความกระจ่างแจ้ง ความสุขที่แท้จริง เหมือนแสงสว่างแล้วก็อิสรภาพของผีเสื้อเลย
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นสรุปได้ไหมคะว่าจากการเจาะลึกบทกลอนพุทธและเต๋าเราคือหนึ่งเดียวเนี่ย เราก็ได้เห็นภาพการเชื่อมโยงแนวคิดที่ลึกซึ้งมากนะคะ ระหว่างลักษณ์ของเต๋า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเต๋าคือวิถีธรรมชาติ เต๋อคือคุณธรรมที่สอดคล้องกับวิถี อูเหว่ยคือการกระทำที่ไม่ฝืนธรรมชาติ แล้วก็การก้าวข้ามคู่หยินหยาง
อือฮึ
กับหลักสำคัญในพุทธศาสนาอย่างอริยมรรคมีองค์ 8 ที่เป็นเส้นทางปฏิบัติ การรู้ทันจิตหรือสติปัญญา และการก้าวข้ามโลกธรรม 8 คือการไม่ยึดติดในคู่โลก โดยมีเรื่องของจ้วงจื่อเป็นตัวเดินเรื่อง แล้วก็เป็นบทพิสูจน์ผลลัพธ์ด้วย
ใช่เลยครับ บทกลอนนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นเลนส์ขยายเลยนะ ที่ช่วยให้เรามองเห็นจุดร่วมที่อาจจะซ่อนอยู่ภายใต้ภาษา หรือรูปแบบที่ดูแตกต่างกัน
ค่ะ
มันแสดงให้เห็นว่าถึงแม้จะมาจากคนละวัฒนธรรมคนละยุคสมัย แต่ภูมิปัญญาโบราณเหล่านี้อาจจะกำลังชี้ไปที่ความจริงสากลเดียวกัน เกี่ยวกับธรรมชาติของชีวิต จิตใจ แล้วก็หนทางที่จะนำไปสู่ความสุขสงบที่แท้จริง
ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่า ถึงแม้แก่นสารอาจจะคล้ายกันมากมากอย่างที่บทกลอนว่า แต่ว่ารูปแบบการนำเสนอ วิธีการปฏิบัติหรือรายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละทางเนี่ยก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่
นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ แล้วบทกลอนนี้ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนั้นนะ แต่ทิ้งไว้เป็นคำถามให้เรากลับไปคิดต่อได้ดีเลย
ค่ะ
คือถ้าแก่นแท้ของเส้นทางเหล่านี้มันคล้ายกันจริงอย่างที่บทกลอนนำเสนอเนี่ย แล้วอะไรล่ะ คือปัจจัยที่ทำให้วิธีการแสดงออก หรือรูปแบบการปฏิบัติ หรือแม้แต่ภาษาวัฒนธรรม ที่หล่อหลอมแต่ละเส้นทางขึ้นมา มันถึงได้มีความแตกต่างหลากหลายกัน
คำถามน่าคิดมากค่ะ
และที่สำคัญกว่านั้นคือ แล้วความแตกต่างเหล่านั้นมันมีความสำคัญ หรือมีความหมายยังไง กับคนที่เลือกเดินในแต่ละเส้นทาง ความแตกต่างนั้นมันเป็นแค่เปลือกนอก หรือว่ามันมีนัยยะสำคัญต่อประสบการณ์ หรือการเข้าถึงความเข้าใจของผู้ปฏิบัติในแต่ละเส้นทางด้วย
ค่ะ
นี่เป็นคำถามที่ชวนให้เรากลับไปพิจารณา แล้วก็สำรวจต่อยอดได้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นภาพความเชื่อมโยงจากบทกลอนนี้แล้วครับ